เดี๋ยวยังไงก็ขอเชิญท่านได้นั่งรับชมคอนเสิร์ตของเราด้วยนะครับ ครับ ขอบพระคุณท่านพมจ.เป็นอย่างสูงการนะครับ อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของเกาหลีนะ
พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเชียงใหม่ ในนามตัวแทนคณะผู้จัดงาน โดยมีมูลนิธิสากลเพื่อคนพิการและมูลนิธิแสงอรุณเพื่อพัฒนาชีวิตต่างกัน เปิดโลกคนพิการมิตรภาพยิ่งใหญ่ไทยเกาหลีในครั้งนี้ ขอประธานในวันนี้ การจัดงานในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์คือ 1 เพื่อให้คนพิการไทยและคนพิการเกาหลีได้แสดงศักยภาพของตนเอง 2 เพื่อให้สังคมได้เกิดความรู้ความเข้าใจ และเกิดเจตนคติที่ถูกต้องสร้างสรรค์ต่อคนพิการ 3 เพื่อส่งเสริม
มหาลัยกังนัม ไปเรียนต่อปริญญาโทสาขาสังคมสงเคราะห์ เพื่อจบมาแล้วจะมาช่วยเหลือคนพิการในประเทศไทย วันนี้น้องเบลจะทำหน้าที่ทั้งพิธีกรและเป็นล่าม น้องเบลครับ ทักทายเป็นภาษาเกาหลีนิดหนึ่ง
สวัสดีค่ะ 안녕하세요 ค่ะ วันนี้นะคะเรามาจากทีมประเทศสาอูนะคะ ผู้เป็นหัวหน้าวงนำทีมวง
ยกมือนิดนึง อ้าว พวกเราปรบมือให้หน่อยครับท่านอาจารย์